สังเกตได้ไงว่าเราซักผ้าไม่สะอาดเวลาคุณลงสารเอาผ้าไปลงสารปุ๊บมันจะเกิดฟอง แค่นั้นเองถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเอาผ้าลงไปแช่ในสารที่ตีสีเมื่อไหร่แล้วเกิดฟองแสดงว่าผ้าคุณไม่สะอาด มีผงพวกผงซักฟอกอยู่มันก็จะไปอาบไปทำอะไรถ้าไม่สะอาดปุ๊บไอตัวผงซักฟอกไปทำปฏิกิริยากันไอความที่มันจะแทนที่มันจะติดสีได้ดีมันก็อาจจะ ลดลงนิดนึงนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็ตากให้แห้ง ตากให้แห้งนะคะตากให้แห้งให้แห้งสนิทเลยถามว่าถ้าไม่แห้งสนิทถ้าเกิดว่าฝนตกทุกวันนี้เราจะแช่อยากแช่ได้ไหมได้แต่ถ้าไม่แช่ยังหมาดๆอยู่เนี่ยในเส้นด้ายมันมีอะไรนะน้ำอยู่ในเส้นด้ายน้ำที่เราเตรียมไว้สมมติเราเตรียมไว้20 ลิตรใช่ไหมน้ำมันอยู่ในเสื้อผ้าเพราะเมื่อลงไปในน้ำมันเพิ่มไหม
เพิ่ม
เพิ่มขึ้นคิดง่ายๆแค่นั้นเองว่างั้นต้องแห้งถ้าไม่แห้งใช้วิธีการรีด รีดให้มันแห้งได้เวลารีดปุ๊บเนี่ยถ้าผ้ามันหมาดๆมากเนี่ยเวลารีดเนี่ยเราต้องรีดให้ทั้งหน้าทั้งหลัง ถ้าเป็นผ้าที่มัน ผ้าพันคอที่มันมีที่ผูก ชายห้อยอ่ะตัวนั้นมันจะไม่ค่อยแห้งนะคะเพราะว่าสังเกตดูเวลาผ้าข้างบนแห้งแต่ตัวผู้เนี่ยมันจะไม่แห้งมันจะมีน้ำอยู่ นั้นให้ใช้สังเกตและเวลาทำพวกนี้หนึ่งต้องละเอียดอ่อนนิดนึงนะคะสังเกตว่าผ้าแห้งนี้ยังเนี่ยพอแช่ เพื่อจะเอาไปแช่นะคะทีนี้ พอถึงเวลาสารที่เราจะทำ สารของเราจะใช้สูตร